สวัสดีครับ ข่าวสำหรับผู้หางานประสงค์จะทำงานในหน่วยงานราชการ วันนี้สพฐ.เปิดสอบพนักงานราชการทั่วไป จำนวนทั้งสิ้น 44 อัตรา ไม่ต้องมีการสอบผ่านภาคกนะครับ ท่านใดสนใจก็ดูประกาศไปพร้อมกัน ที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปวงเล็บว่าส่วนกลางนะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครก็มีพนักงานธุรการ 19 อัตรา พนักงานพัสดุ 1 อัตรา นักจัดการงานทั่วไป 11 อัตรา นักวิชาการศึกษา 7 อัตรา นักทรัพยากรบุคคล 1 อัตรา นักวิชาการโสตทัศนศึกษา 1 อัตรา นักวิชาการเผยแพร่ 1 อัตรา นักเทคโนโลยีสารสนเทศ 1 อัตรา วิศวกรไฟฟ้า 1 อัตรา นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 1 อัตรานะครับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ก็ดูได้ที่เอกสารแนบท้ายประกาศ ค่าตอบแทนนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มงานบริการนะ เดือนละ 13,800 ถ้าเป็นกลุ่มบริหารทั่วไป 18,000 บาท ถ้าเป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะก็ 19,500 บาท ด้านบนเขาแยกกลุ่มไว้ให้นะครับ เราจะสมัครตำแหน่งไหนก็ดูกลุ่ม เพราะว่าเขากำหนดค่าตอบแทน ตามกลุ่มนะที่สมัคร ระยะเวลาการจ้างนับตั้งแต่ทำสัญญาจนถึง 30 กันยายน 2567 ก็คือปีงบประมาณ 67 นะครับ และอาจต่อสัญญาได้ ภายในวงเงินงบประมาณที่ได้รับครั้งละไม่เกิน 4 ปีนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็เดี๋ยวดูท้ายประกาศ วันเวลาในการรับสมัครก็คือประสงค์จะสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยเข้าไปกรอกใบสมัครออนไลน์ และพิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงิน ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม ถึง 25 กรกฎาคม 2565 ที่เว็บไซต์ obec.thaijobjob.com นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ท่านนะ แล้วก็ท่านก็เข้าไปสมัครสอบออนไลน์เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ทำตามขั้นตอนที่กำหนด ระบบก็จะออกแบบฟอร์มชำระเงินให้โดยอัตโนมัติ ท่านก็ปริ้นแบบฟอร์ม การชำระเงินในกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็บันทึก ไฟล์ข้อมูลไว้หากท่านไม่มีปรินเตอร์นะ นำ เอกสารการชำระเงินที่เป็นแบบฟอร์มนะครับไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยนะ ตั้งแต่ 19 ถึง 26 กรกฎาคม 2565 ได้ 3 ช่องทาง จะไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ครับทุกสาขาทั่วประเทศ ช่องทางที่ 2 คือผ่าน KTB Net Bank นะครับ ช่องทางที่ 3 คือ ตู้ ATM นะของธนาคารกรุงไทย ก็ทำได้เช่นเดียวกัน การตรวจสถานะการสมัครสอบหลังจากที่ท่านชำระเงินค่าสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็สามารถตรวจสอบสถานะการชำระเงินที่เว็บไซต์เดียวกันกับที่ท่านสมัครนะครับ ไปที่หัวข้อตรวจสอบสถานะชำระเงิน ท่านก็ พิมพ์ใบสมัครตั้งแต่ 12 สิงหาคม 65 ได้นะครับ ค่าธรรมเนียมในการสมัคร ก็ 330 บาท 300 บาทแรกเป็นค่าธรรมเนียมสมัครสอบอีก 30 บาทเป็นค่าธรรมเนียมธนาคารนะ ก็เงื่อนไขในการสมัครสอบก็ผู้ประสงค์สมัครสอบสมัครได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ได้เพียง1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับเมื่อท่านเลือกแล้วเนี่ย ท่านจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะคิดให้ดีนะครับบางคน จบมาหลายใบนะมีวุฒิหลายด้าน ท่านต้องเลือกเอาอย่างเดียวนะตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ การประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบ กำหนดวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบก็ภายใน 11 สิงหาคม 2565 ที่เว็บไซต์เดียวกันนะ หลักสูตรวิธีการสอบก็จะมีการประเมินสมรรถนะนะครับ2ครั้ง ครั้งแรกก็ 100 คะแนนโดยวิธีการสอบข้อเขียน แบ่งเป็นความรู้ความสามารถทั่วไป 50 คะแนน ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง 50 คะแนนนะ แล้วก็การประเมินสมรรถนะครั้งที่ 2 อีก 50 คะแนนโดยวิธีการสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวการสัมภาษณ์ก็จะมีรายละเอียดแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะ หลักฐานที่ต้องยื่นในการประเมินสมรรถนะครั้งที่ 1 ท่านต้องมีใบสมัครด้วยนะครับ แล้วก็ติดรูปถ่ายด้วยนะลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย ส่งใบสมัครให้เจ้าที่ที่คุมสอบด้วยนะครับ บัตรประชาชนนะตัวจริงนะครับที่ไม่หมดอายุ แล้วก็หลักฐานใช้ ATK อยู่นะครับ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการสอบมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรองนะครับ กรณีท่านตรวจ ATK ด้วยตนเองให้รับรองตนเองตามแบบแนบท้ายประกาศนี้เอาก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ก็จะประหยัดท่าน แต่ว่าต้องใช้แบบตามที่เขาประกาศนะ การประเมินครั้งที่2นะครับ ก็ ใช้ใบสมัครเหมือนกันครับที่ติดรูปถ่ายแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็เรื่องของวุฒิการศึกษาด้วยนะครับ ก็นำมาด้วยนะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะวิศวกรรม ก็เฉพาะตำแหน่งที่ต้องใช้นะครับแล้วก็ใบรับรองแพทย์นะ สำเนาหลักฐานอื่นเช่น ทะเบียนสมรสนะครับ การเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะหลักฐานเกี่ยวกับ ATK ด้วยนะครับ เกณฑ์การตัดสินก็แต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า60%นะ ทีนี้นะครับดูแนบท้ายประกาศดีกว่านะ ตำแหน่งแรกนะครับคงจะยกตัวอย่าง เพียงแค่ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งอื่นท่านดูเองนะ พนักงานธุรการเนี่ยนะครับ เขาจะ ใช้วุฒิปวสนะครับได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชั้นสูงเนี่ยหรือว่าปวสนะครับ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชานะ หลักสูตรวิธีการสอบก็ประเมินครั้งที่ 1 100 คะแนน ความรู้ความสามารถทั่วไป 50 คะแนนแรกก็ทดสอบเรื่องต่อไปนี้เป็นพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ2546ตัวนี้ก็กฎหมายตัวนี้ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ2546และที่แก้ไขเพิ่มเติม กฎกระทรวงว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ2546และที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ2547และฉบับที่2 2560นะครับ แล้วก็ประกาศคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการเรื่องสิทธิประโยชน์ของพนักงานราชการ2554ฉบับที่2 2560และฉบับที่3 2562แล้วก็มีเรื่องของข่าวสารทั่วไปเหตุการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนะ เตรียมตามนี้เลยนะ50คะแนนแรก อีก50คะแนนเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้ด้านการจัดการงานเอกสารการจดบันทึกและสรุปรายงานการจัดทำงบประมาณการประสานงานการจัดการองค์กรนะครับ แล้วก็เรื่องของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ2526และแก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบว่าด้วยรักษาความลับของราชการ2544และที่แก้ไขเพิ่มเติมและระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ2552และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะ รวมกันก็เป็น100นะครับ ส่วนการประเมินสมรรถนะครั้งที่2คะแนนเต็ม50คะแนน โดยวิธีการสัมภาษณ์ ผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าประเมินครั้งที่2จะต้อง เป็นผู้ที่สอบผ่านการประเมินครั้งที่1แล้วนะครับ ก็ แต่ละคนต้องรอสอบ ในส่วนแรก ให้ผ่านก่อนนะครับแล้วค่อยไปสอบสัมภาษณ์ ท่านจะสอบตำแหน่งไหนท่านก็ดูเนื้อหาของตำแหน่งนั้นๆครับเช่นถัดไปก็เป็นเรื่องของพนักงานพัสดุนะครับ ก็จะต่อมาเรื่อยๆนะทุกตำแหน่งเห็นไหมครับ เตรียมตามหัวข้อที่เขาบอกเลยนะ จะดูว่าด้านท้ายต่อจาก นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยว มีสาระสำคัญอื่นค้างอีกไหมนะครับ นี่ไงฮะตัวที่เป็นใบรับรองกรณีที่ท่านตรวจ ATK ด้วยตนเองใช้แบบนี้เลยนะ อย่าไปทำเองนะครับเขากำหนดแบบมาต้องใช้แบบนี้เดี๋ยวจะไม่ถูกต้องนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลยครับชื่อนามสกุลเลขประจำตัวสอบตำแหน่งที่สมัครตรวจเมื่อไหร่นะ อย่าให้เลยเวลานะครับคำนวณให้ดีนะ แล้วก็บัตรประชาชนท่านผลตรวจ ATK นะแล้วก็ผู้สมัครเซ็นรับรอง ก็แค่นี้เองครับหวังว่าทุกคนที่ประสงค์จะสอบของสพฐเนี่ยนะถ้าตั้งใจแล้วทำให้เต็มที่นะครับอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ได้บรรจุทุกคนนะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ